โครงการส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ด้านภาษาต่างประเทศ โรงเรียนบ้านพันเสด็จใน สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อวิน เขตพื้นที่การศึกษาเขต สาม จากนโยบายของท่านนายก ศิรวิทย์ อำไพวงศ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อวิน ที่ต้องการจะพัฒนาโรงเรียนให้เป็นโรงเรียนสามภาษา จึงได้จัดสรรงบประมาณและบุคลากรในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนบ้านพันเสด็จใน เริ่มจัดการเรียนการสอนเสริมทักษะภาษาต่างประเทศ ตั้งแต่ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในทุกระดับช่วงชั้น โดยจ้างครูชาวต่างชาติและครูชาวไทยที่จบการศึกษาภาษาต่างประเทศมาโดยตรง มาจัดการเรียนการสอน
You can call me Teacher Bea. I am an English foreign teacher here in Ban Pansadet School, teaching Anuban and grades five and six. Seeing the students here in Ban Pansadet School learning and having fun in English language is such a fulfilling purpose. I can be able to teach them in a creative and a positive way. I am so excited to see them improve and learn English more. Thank you.
Stay in bed. Stay in bed. Read a book. Read a book. Walk the dog.
February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December.
Okay, very good. Come on, give me five.
February,
But you can call me Teacher Arvin. And now I was assigned to teacher at Pan Pansadet School, and I will I, I was assigned to teach primary three and primary four. And also for Anuban, before I was teach our last semester I was assigned to teach.
My name is Dini and I'm teaching Anuban, and I'm happy to teach and it's my pleasure and I very excited.
Colors, okay? Colors. Can you tell me what color is this? Pink. What color is this? Oh, what is one? Purple, very good.
แปลด้วย อ่า ต่อมา คำที่สาม อืมคำที่สี่ โอเค เก่งมาก
大家好，我叫尤拉蒂考盖，我来自阿特斯阳光电力有限公司，很高兴有机会来这个学校。我希望学生能收到我教他们的中文，谢谢。
ผลของการจัดกิจกรรมในครึ่งปีการศึกษาที่ผ่านมา เด็กนักเรียนมีความสนุกสนานในกิจกรรมการเรียนการสอน กล้าแสดงออกมีทักษะการฟัง อ่าน เขียน และการสื่อสารภาษาต่างประเทศที่ดีมากยิ่งขึ้น ขอขอบคุณนายกศิรวิทย์ อำไพวงศ์ และคณะผู้บริหารองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อวิน ที่เห็นความสำคัญของการจัดการศึกษา ได้จัดสรรงบประมาณให้กับโรงเรียนบ้านพันเสด็จใน จัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่มีคุณภาพอย่างต่อเนื่องค่ะ